ค่ำแล้วพี่น้องมียายสำรวย เตรียมกลับบ้านแล้ว แบก แบกเลื่อยพี่น้องแบกเลื่อย เตรียมกลับบ้านแล้ว แล้วอยู่เข่งหนึ่งให้พ่อใหญ่ผู้วเดชมาเอาพี่น้อง ถือเลื่อยมือหนึ่ง กลับบ้านเรากลับบ้านเรา ว่าหน่อยถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ นี่ผู้เดช กำลัง เอาไปใส่ รถ โอ้แหวกันโอ้ ถ่ายบ่ถือ ถ่ายย้อนแสงมันก็มืดเนาะพี่น้องเนาะ ยายสำรวยกับบ่ได้เบิง นี่กระเป๋ากับแกลลอน ยายสำรวย ย้อนแสงก็สิมืดมืดมันก็ค่ำน้ำแน่เนาะพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง ลายงามก็กินไปงัวเอ้ย ยายสำรวยกะสิว่างเครื่องไว้ ให้พ่อใหญ่ผู้เดชยกขึ้นรถพี่น้อง เออ ผู้ขวมซะเนาะ เครื่องเขา ได้หรอ นี่ไปเอากระเป๋าอีกพี่น้อง ถุงมือกระตกพอถุงมือ ดึงถุงมือออกก่อน เออทางนี้แจ้งแน่ ยายสำรวจกับถ่ายรูปก็บ่ได้เบิ่งเนาะแว่นตาก็บ่ได้ใส่ย้อนแสงมาสั่น โอ้ทายหมองนี้หนาขาวแน่เว้ย <laughs> เอ้ยแต่อยากหัวถ่ายรูปบ่ได้เบิ่ง แน่ว่าเห็นหุงเนาะพี่น้องถ่ายย้อนแสงแล้วว่าดำปื้อปื้อโอ้ไหลสดตัวนั้นบ่คือดอก โอ้ขาวๆจังซี่แค่แน่คนขี้ไล่ก็คือจังมันแจ้งแน่นอ ฮือ นี่ไงสำรวย จังสีแน่แม่จังเข้าว่ากล่องเซลฟี่แน่เนาะ
ยิ้มหลายหน้าเหี่ยวหมดเลยเป็นไงพูดดิ
ยิ้มหลายหนายอหมด
เป็นไงพูดดิยิ้มหลายบ่ได้
เท่าแล้วเนาะ คำว่าเฒ่าพูดเบาๆก็เจ็บแล้ววะ <laughs> พ่อใหญ่หัวเดช กินน้ำ กับเพื่อนกับซ่านพี่น้อง ยายผู้เดชเล่ากะ ครับเอารถสิ่งยายสำรวยกะ เอา มอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง มีแกลลอนน้ำมันเด้บัดนี้ หมดแล้วแหละเนาะ กลับบ้านเรา งัวน้อยรออยู่ ฮะ โอ้ยายสำรวยสิไปเอาหัวอาหารให้ป้าที่บัดนี้ลืม มื้อวานก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยคำกับยามันสิเอาไปให้อยู่ หืม โอ้เด้อพี่น้องกินน้ำ
เจ้าของมันกินอยู่
ให้กินอยู่ ได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่แหละจ้า
สนิทก็อิ่ม
ซ้ำนี่ก็กินพ่อหอมปากหอมคอ มันหอนเอ้า เมื่อก่อนพี่น้อง เอา ลืม เอามา เอามาให้แน่เอามาให้แน่มาใส่กระเป๋านี่
มันเศร้าวะปล่อยไปหาไอ้น้องมันทำอะไร
เอามา เอามาใส่นี่
แจ้ของเฮือนไป
กุญแจอยู่นี่แหละ เอากุญแจได้เอาออกจากกระเป๋าบ่ฮะนี่ ไหน เอาออกอยู่ เอาถอดเอาตา
ที่เสียพวกนั้น
พวกนั้นเอาเสื่องไหวอยู่
ที่น่าจะพวกนั้น
โอ้ยแว่นสิแจงบ่น้อพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวใส่แว่นก่อน ใส่แว่นขี่รถจังสิ ชัดเจน กลับบ้าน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  กลับเฮียนกลับเฮียน กลับบ้านกลับเฮียนพี่น้องสิไปเอาหัวอาหารให้ป้าก่อน รถคูยากพี่น้อง โอเคจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เลยพี่น้อง รอชมคลิปหน้าต่อไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ยายสำรวยติดตามแม่ยายสำรวยในเด้อจ้า บ๊ายบาย